การงานหนักอึกค่ะสำหรับคนวันเสาร์คุณได้ไพ่สิบไม้เท้ามันอยู่ในช่วงภาวะที่งานล้นพ้นตัวลุมล้อมงานเก่างานใหม่งานทำไม่เสร็จทำไม่ทันตามเวลานะคะแล้วก็จะเริ่มทำให้คุณเครียดนะคะวิธีการหาทางออกก็คือจงเรียงลำดับความสำคัญค่ะอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลังนะจ๊ะแล้วค่อยๆดึงตัวเองออกมาทำทีละอย่างคนวันเสาร์มีนิสัยเสียอยู่อย่างคือชอบทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวมันทำไม่ได้หรอกเนาะเรามีแค่สองมือหนึ่งสมองหรือบางทีอ่ะคนวันเสาร์ก็เป็นโรคที่ชอบคิดโปรเจกต์เยอะเกินไปแต่ลืมดูว่า power ของตัวเองมันทำได้แค่ไหนนะพอมันมายืนถึงจุดนี้มันเลยทำให้เราทำอะไรไม่ทันสักอย่างและสุดท้ายมันจะแย่ไปหมดทุกอย่างนะคะสัปดาห์หน้าหากเป็นคนที่ทำงานประจำก็บอกเลยว่างานล้นมากนะคะต้องทุ่มเทเวลานะเวลานอนก็จะน้อยลงยิ่งเป็นคนเครียดนอนไม่หลับนี่ตายเลยนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีนะเรื่องการงานสำหรับคนวันเสาร์มาดูเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยก็ได้เด็กถือเหรียญหนึ่งเหรียญมันหมายถึงคุณกำลังจะต้องเริ่มต้นในการวางแผนการใช้จ่ายแบบใหม่แปลว่าแบบเก่าที่คุณเคยเป็นเคยมีอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะคุณเลยจำเป็นจะต้องเริ่มทางเดินใหม่ในเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายการเงินสำหรับคนที่จะเริ่มลงทุนสิ่งใดนะคะอาจารย์แนะนำว่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนนะคะทำทีละอย่างกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะแล้วมันจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นะไม่ต้องเจ้าโปรเจกต์เยอะนะเอาทีละเรื่องค่ะใครที่กำลังสนใจในเรื่องการลงทุนนะคะเหรียญต่างๆนะคะเป็นจังหวะดีที่คุณจะเข้าไปเรียนรู้แต่เตือนไว้อย่างนะคะถ้าเราไม่ถนัดหรือยังเรียนรู้ไม่เพียงพอให้ลงทุนแต่น้อยเท่าที่กำลังเราไหวอย่าหลงกลไปเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟสุดท้ายล้มละลายหมดตัวมีตัวอย่างมาแล้วเยอะแยะนะคะอันนี้คือคนวันเสาร์ต่อไปค่ะความรักความสัมพันธ์ค่ะคุณได้ไพ่ The Emperor สำหรับคนโสดนะคะไม่มีจังหวะในการมีใครคนใหม่เลยนะคะเพราะคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เบื่อหน่ายนะคะไม่เหงาอะไรกับใครทั้งนั้นแหละอยากจะทบทวนตัวเองนะคะมีภาระอันหนักอึ้งเรื่องราวคนในครอบครัวทำให้คุณเนี่ยจะต้องแบบมาช่วยกันสะสางนะคะมาช่วยกันแบกรับภาระนั้นเลยไม่มีเวลาให้ใครหรอกคนโสดสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคุณก็อยู่ในช่วงของการที่ต้องแบกภาระนะคะกับคู่ของคุณหรือนะคะบางกรณี คนวันเสาร์อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการทบทวนความสัมพันธ์และเป็นจังหวะที่คุณจะเริ่มเห็นมุมบอดของตัวเองมุมมืดของตัวเองที่ผิดพลาดมาและก็กำลังอยู่ในช่วงชั่งใจว่าฉันควรลดอีโก้ลงได้แล้วหรือยังเพราะถ้าฉันไม่ลดอีโก้ลงบั้นปลายชีวิตคนเหล่านี้ต้องอยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครเอาคุณอยู่เนื่องจากคุณมันอีโก้จัดเกินไปเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอเนาะถ้าไม่ประสบความสำเร็จในความรักนะคะก็มักบั้นปลายก็ต้องอยู่คนเดียวนะบางคนมีคู่นะไม่ได้หย่าร้างด้วยแต่บั้นปลายก็ต้องอยู่คนเดียวเยอะแยะเลยเพราะคนวันเสาร์เป็นพวกเจ้าทิฏฐิไม่ชอบง้องอนใครเวลาผิดใจอะไรกับคนรักก็ชอบคิดว่าฉันถูกอยู่เพียงผู้เดียวและไม่เคยให้โอกาสใครในการที่จะเหมือนกับเมตตาให้เขามีการแบบเหมือนแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยแล้วการสื่อสารก็ไม่ดีด้วยนะคนวันเสาร์เนี่ยปากเสียนะคะพูดตรงแต่ไม่ได้คิดถึงคนฟังมันเลยทำให้บั้นปลายเนี่ยส่วนใหญ่คนวันเสาร์ต้องอยู่คนเดียวทั้งนั้นเลยไปสังเกตดูได้นะถ้าใครเป็นคนวันเสาร์ถ้าอาจารย์พูดจริงพูดแม่นกรุณาเขียนด้วยแม่นจนขนลุกขอบคุณนะคะ